จัดมาเลยครับทุกคนคลิปเข้าตัวก่อน เดี๋ยววันนี้เอาโยรุไปเทรดผลปีศาจกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการ gift โยรุเข้ากระเป๋าผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคมา โยรุตัวนี้มีอะไรอ่ะ นี่ยังไงโมจิมังกร เสือมา เอาเสือมาคุณผู้ชมครับ หากใครกำลังมองหาร้านขายไอดีไก่ตันราคาถูกร้านนี้เลยครับ Nemo Shop ครับคุณผู้ชม มีทั้งไก่ตัน 6 บาทไก่ตันดาบคู่ในราคาแค่ 70 บาทและ 150 บาทนะครับ หากใครชอบความท้าทายเพิ่มมากขึ้น เรามีบริการกล่องสุ่มไก่ตัน 6 หมัดและไก่ตันดาบคู่ในราคาเพียงกล่องละ 5 บาทและ 10 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชม หากใครต้องการไอดีไก่ตันผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Nemo Shop ครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผม Wine 1133เนี่ยนะครับนะคุณผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเทรดผลปีศาจกันครับทุกคน ถามว่าผมจะเอาอะไรไปเทรดเหรอ ผมจะเอาไอ้นี่ไปเทรดผลปีศาจครับทุกคนทาดามโยรุครับ 1,200 Robux จัดมาเลยครับทุกคนคลิปเข้าตัวก่อน
ว้าว
เดี๋ยววันนี้เอาโยรุไปเทรดผลปีศาจกัน มาดูกันซิว่าโยรุเนี่ยจะสามารถเทรดอะไรได้บ้างนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการ gift โยรุเข้ากระเป๋าผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูกันซิว่าดาบโยรุหรือว่าไอ้ Dark Blade Dark Bird อะไรเนี่ยที่ทุกคนอยากได้กันนักกันหนาเนี่ยเราจะลองเอาไปเทรดผลปีศาจกันไปดูกันซิว่าผมจะได้ผลอะไรบ้าง
Okay.
ผมจะต้องแบบเอาระดับแบบซูซีเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างแพงนะครับ 1,200 Robux นะครับ อย่างน้อยต้องมีผลเสือกับโมจิแล้วนะเขาจะเทรดอะไรกับเราบ้างนะครับ ผมก็ต้องแบบให้คุ้มค่าตัวเองนะ 1,200 Robux นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับคุณผู้ชมครับอีกเรื่องนึงอีกนิดนึงผมลืมบอกฝากกระทืบไลค์ให้ผมก่อนนะครับแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขาดอีกแค่ 30,000 ผู้ติดตามผมจะครบ 500,000 แล้วคุณผู้ชมฝากด้วยนะครับทุกคนขอคนละ 1 กำลังใจนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับและที่สำคัญเสื้อผมจะขายถึงแค่วันที่ 10 เท่านั้นนะครับหลังจากวันที่ 10 ไปจะกลายเป็นของ rare นะครับราคาจะเป็น 999 แล้วนะครับทุกคนนะถ้าใครอยากได้รีบไปจับจองไว้เลยนะครับเนี่ยไอเสื้อขาวๆที่ผมใส่ตอนเนี้ยโอเคไปรับชมคลิปกันดีกว่า มีใครมาไหม มาคนแรกขึ้นมาเลย มาโยรุ มาใครจะแลกกับโยรุโอ้ย ผลกิโลกากากเกลือจะแลกกับโยรุเกินไปเปล่า โอ้ยไม่เอา ดูดิตีนหมีฟินิกโอ้ย ผลก็กากเกินโอ้ย้ายเซิร์ฟดีกว่า ประตู เอาโยรุเอามาดิ แกล้งกดดิแกล้งกด <laughs> โอ้ย ผลขี้กากขี้เกลือ เทรดดังนี่โยรุนี่มา ดังอะไรโยรุนี่ จะมาซับอะไรเนี่ยโมจงโมจิอะไร <laughs> โอ้ยมีแต่ผลขี้กากขี้เกลือย้ายเซิร์ฟแล้วไม่อยู่แล้ว อะไรเนี่ย นี่ครับมาขอโมจิเหรออ๋อคนนี้เขามีแล้วเขามีโยรุแล้วคนเนี้ย เขาอยากได้โมจิอ่ะ ไม่มีโมจิอ่ะไม่ได้หรอก <laughs> ฉันไม่มีโมจิให้นายหรอก อ๋อเขามีโยรุแล้วคนเนี้ยดอแอนบุดด้าเขาอยากได้เหรอ ตีนหมีอีกแล้ว สายฟ้า โอ้ย <laughs> โอ้ย ไม่เอา ผีขอมีขอด้วยเฮ้ยคนนี้น่าจะรวยคนนี้น่าจะรวยดูดิมีแต่ผลขี้กากขี้เกลือจะมาแลกกับเรา อะไรคนนี้มีอะไรเอามาโยรุนี่มา บิ๊กมัม ฮิต โอ้แค่นี้ยังไม่ถึงน้องมันยังไม่ถึงโยรุหรอกครับแค่เนี้ย ไม่ได้ ผลมันยังขี้เกลืออยู่แค่เนี้ยผลมันยังเกลืออยู่นะไม่ได้ไม่ได้ใครวะใครวะ ใครวะ กาวิตี้โอ้ย เอา โอ้ย เอาไว้แลกดันเจียนนะ ไอ้สี่ผลเมื่อกี้เก็บไว้แลกดันเจียนนะไม่เอาโอ้ยมีแต่ผลเกลือๆไปดีกว่ามีใครแลกไหม มา <coughs> จัดมาดิ ให้อะไร กิโล <laughs> กิโล อ่ะกดดิกิโลกดให้เอาให้กิโลนี่แหละเอา นี่ฝันเอา <laughs> ฝันเอานะจ๊ะกิโลเฮ้ยใครเอาผลมาทิ้งสโมก อุ้ยนี่มาแล้วนี่ มันยังไม่ได้มันยังไม่สุดอ่ะผลเสียมาแล้วแต่โมจิไม่มาอย่างน้อยมันต้องเสียแล้วก็โมจิอยู่วะโอ้ มันยังไม่ได้อ่ะมันยังไม่ได้อ่ะโมจิอ่ะ no help เขาไม่มีโมจิคนเนี้ยเขามีแค่เสือคนนี้เริ่มมาถูกทางแล้วเนี่ยมีเสือมาแล้วเห็นไหม เสือเริ่มมาแล้วอะไรกันครับเนี่ย ยังไม่ได้มันยังไม่สุดอ่ะ ขึ้นมา เขามีโอ้เขามีโยรุแล้วอ่ะ ผลพระสองเอา <laughs> ฮ่า ไม่เอาหรอกเว้ย <laughs> มาคนนี้ดิ ตีนหมีมาอีกแล้วโอ้ ผลขี้เกลือมาทำไมเยอะแยะเนี่ยตีนมงตีนหมีเนี่ย คนนี้ก็มีโยรุแล้ว I have Leopard ใครมี Leopard วะใครมีผลเสือเมื่อกี้เนี่ยเห็นเขาพิมพ์อยู่ ฟีนิกซ์สายฟ้า ฟีนิกซ์สายฟ้าตีนหมีสั่นโอ้โห โอ้ไม่เอา โอเคมา โยรุคนนี้มีอะไรอ่ะนี่ยังไงโมจิมังกรเสือมาเอาเสือมาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาเสืออีกเสืออีกเสืออีกไอ้ยังไม่ได้แค่นี้ยังไม่ได้มันยังไม่สุดอ่ะราคามันยังไม่ถึงกันอ่ะแค่นี้ยังไม่คุ้มนะใส่เข้ามาลีโอพาร์ดอ่ะพีทไอ sorry sorry I don't have อ๋อเขาบอกเขาไม่มี โอ้ยไม่มีไม่ได้ครับสลับคนอื่นมาสองคนที่มันผลละ50 บาทเองยังไม่ถึงอยู่ไม่ได้คิด
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
โอ้ โอ้โห ไอ้เหี้ยยิ่งหนักเลย ยิ่งหนักเลยตัวเนี้ยเอากดให้แล้วกัน เอาไปฟาร์มชิวๆนะ ไปโยรุ แมวแมว แมวแมวหลอกให้ดีใจ โอ้ย้ายเซิร์ฟดีกว่า มา เอาไปโยรุ พิษ โอ้บิ๊กมัมไม่เอาโอ้หนักเลย โอ้ ไม่เอามันยังไม่ได้ ใส่มาอีกโอ้ไม่เอา พีทขอเหรอเอามา แถมผลผ้าเอาแถมผลผ้าเอา แกล้งก่อนแกล้งซะหน่อยดิ บุดด้าเอามากดเอา ให้พากับโยรุไปฟาร์มชิวๆนะ เอา โดนแกล้งอีกแล้วโอ้มีแต่คนเวลน้อยๆย้ายเซิร์ฟดีกว่าบทสรุปการเทรดโยรุของเราวันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับทุกคนเอาไว้ EP หน้าเดี๋ยวเอาโยรุไปหาเทรดใหม่นะเพราะว่าแบบผมเทรดตอนกลางวันนะเดี๋ยวต่อไปเราลองไปเทรดตอนกลางคืนดูมีคนมีผลเยอะๆนะกลางวันน้องๆอาจจะไปเรียนกันเยอะแล้วมาเดี๋ยวรอ EP หน้าแล้วกันไปเทรดตอนกลางคืนนะครับ